โค้ชน้ำเองเนี่ยจบวิศวะอุตสาหการที่มสุรานารีเป็นคนนะคะถึงแม้ต่างจังหวัดเราก็ทำได้แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่าน้องน้ำเนี่ยสปอนเซอร์ไปแล้วกี่คนคะ
สปอนเซอร์ปวินตอนนี้มี แปดสิบสอง คนนะ
แปดสิบสองคนโอ้ คิดว่าคนสปอนเซอร์แปดสิบสองคนเขาต้องพูดเก่งไหมคะ พูดเก่งไหม แต่น้องน้ำเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะเธอจบปริญญาตรีวิศวะแต่เธอจบปริญญาโทอะไรรู้ไหมพุทธศาสนา โอ้ไม่ค่อยมีคนเรียนหรอกค่ะแล้วคนก็คิดว่าเธอเป็นแม่ชีแต่วันนี้เธอสลัดข้ามแม่ชีเนี่ยมาเป็นนักธุรกิจ PageQQ แล้วทำไมเธอถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะคะน้ำบอกหน่อยสิ
น้ำมองเห็นถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของทุกคน คือคอนเซปต์ของแม่ชีจริงๆแล้วก็คือเรา
ยอมด้วยว่าเป็นแม่ชี
มีเครื่องมือ มีเครื่องมือหนึ่งที่เป็นตัวช่วยให้ทุกคนเกิดรายได้ anytime anywhere เนาะตลอดเวลาด้วยการอยู่ที่บ้าน
อืม
ไม่ว่าคนพิการ คนพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแค่ใช้เครื่องมือถูกเครื่องมือเป็น
อืม อืม
แล้วคอนเซปต์เนี้ยมันขาย มันคือเป็นสิ่งที่น้ำหามาตั้งนานแล้ว ประกอบกับน้ำได้พูดคุยกับคุณโอมกับพี่มาริสาเนี่ยเห็นถึงวิสัยทัศน์
อืม
เห็นถึงความดีงามที่เขาตั้งใจ ทำให้น้ำอ่ะอยากจะลุย อยากจะลุยด้วยแล้วก็
อืม
คอนเทนต์ดีๆในโลกนี้มีมากมาย น้ำเองเนี่ยก็อยากจะเอาคอนเทนต์เหล่านั้นน่ะสร้างมูลค่าให้กับ คนไทย ประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลก แล้ว คอนเซ็ปต์ธุรกิจเนี่ยมันตอบโจทย์ยุคนี้จริงๆ แล้วมันก็เล่นได้หลากหลายมากมาย ถ้าคนเห็น คือน้ำเนี่ยแนะนำคู่ขนานทั้งคนที่เรียกว่ารากหญ้าแล้วก็คนเก่งๆ น้ำกระจายทีมให้ทุกคนได้
แต่ก่อนเธอพูดไม่เก่งค่ะเดี๋ยวนี้เธอพูดไม่หยุด เดี๋ยวต้องพาไปถ้ำกระบอกค่ะอดไมค์หน่อยนะคะ ใครเป็นผู้สปอนเซอร์น้องน้ำค่ะ
พี่มาริสาค่ะ
อ่าตบมือพี่มาริสาด้วยค่ะ พอตอนแรกเนี่ยค่ะเธอมาสปอนเซอร์ดิฉันดิฉันก็ สมัครอย่างงงๆค่ะเพราะไม่คิดอะไรเพราะว่า หนึ่งพัน บาทนะคะจ่ายได้พอเธอดึงเข้ากลุ่มแล้วก็เห็นรูปพี่มาริสาเนี่ยเขาบอกว่า upline หนูสวยมากอ๋อพอเห็นแล้วรู้จักค่ะรู้จักบอกว่าน้ำทำเลยเพราะว่าพี่เคยเห็นเขาที่โบสถ์คนนี้นะเขาสวยและรวยมากพอมาเจอพี่มาริสาตัวจริงแกบอกว่าดีด้วยค่ะยังไงขอเสียงตบมือให้สวยและรวยมากก็ดีโคตรๆด้วยค่ะ นะคะคราวนี้สุดท้ายเนี่ยน้องน้ำอยากจะฝากอะไรบอกแล้วก็จะเป็น center เมื่อไหร่คะ หรือนี่เราผลัก upline นะคะ เป็น center เมื่อไหร่ดี
ก็สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้แล้วค่ะ
สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้
ก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้ว
นะคะ อ่ะขอเสียงตบมือให้ center คนใหม่ ด้วยค่ะ ก็หมายมีอะไรจะฝากกับ
ก็ ก็ center อันดับแรกเนาะแต่ก็อยากจะนำทีมทุกคนที่อยู่ในสมาชิกของน้ำอะเป็นยี่สิบชั้นแรกเหมือนกันยี่สิบชั้นแรกๆทุกคนค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาเครื่องมือตัวนี้ไปช่วยคนได้มากที่สุดอันนี้นะคะสำคัญจะมากจะน้อยจะเร็วยังไงขึ้นอยู่กับสไตล์ชีวิตของแต่ละคนเลยแต่ขอให้วางจิตให้ถูก คือทำทุกอย่างให้สนุกและมีความสุขอะค่ะความสำเร็จจะมาเองจิตตั้งมั่นสำคัญที่สุดเลยเรามีเครื่องมือที่ดีอยู่แล้วรับรองขายได้หมดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ